ไม่ใช่แบบไม่ใช่
อ้างรวยแล้วคีระอายุ 16 รายได้6หลักมีบ้านมีรถ
ใช่เดิมพันมาครับ ใช่ครับรอหนึ่งครับ
ไม่ต้องร้องไม้ศูนย์แชมป์ไม่ต้องบอกฟา
จะรับมาเนี่ย
CMD เพราะไอ้ สุพัฒน์มันนั่งขาย CMD ไม่
ไปนี่
ไม่ใช่วะ
ต้องอ้างเรื่องเงินคีระมัน
มันไม่เกี่ยวเลยนะ
มีเงินตั้งแต่16ไอ้เวทที่อวยกูไม่เห็นสัก
เอ้า
สวย
แชมป์ เนมรายการวัดก็ไม่มีกลัวจนอยู่ในรูยังห่าง
อุ้ย
อีกเยอะไอ้น้องฮ่า
สวยมาก
แม่งด่ากันอีกแล้ว
ฮ่าฮ่า
ลมเงียบ
ไปแล้วมา
ก็คือแอคหลุมไอ้ละไงก็คือแอค
เงียบเอา
ก็เฮียแหละ
หลุมไอ้ละ
<laughs> ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า
ว่า
มีคนบอกจุ๊บจุ๊บ
ฮะ
มีคนฝากบอกจุ๊บจุ๊บ
อะไร
พี่จุ๊บเอ็มหรือเปล่า
ไม่ทำไมมันต้องปลุกปั่นให้แบบ
ใช่อะแบ็คคูเหรอ
ไอ้นี่วะ
ไหนทำไมผมรู้จักกันหมด
มาแล้วฟ้า
ทำไมร่างเบอร์สองจุบจุบอะไรวะพี่เจมส์
จับจีบบอกจุ๊บจุ๊บ
ไม่ใช่ มันคืออ่ะกูจะอธิบายให้ฟังนะ
หืม
ให้กูวาดรูปให้ดูไปละมา
พี่ไน วงแม่งนัวจ่าวงแม่งนัวจ่าไม้
เข้าดีมา
เออ
คอมแรงอ่ะ
รู้จักกันหมด
อุ้ยเชี่ย
กูจะวาดรูปให้ดูนะ
วงในอ่ะวงในรู้จักกันหมด
เอา
ที่ร้านอ่ะมีร่างเบอร์สองโอ้
สวย
นี่ไง
ไอ้ละดิดเมืองนะไอ้ดิดไอ้นี่ดิดลักกี้
โอ้โหลำค้าง
เขามาอย่างว่าฟ้าดูไอ้บ้าดู
นี่ไงเนี่ยอาบาน่ะ
โอ้โหอาบา
2-2หรือเปล่าครับ
อาบามาวัด
ไม่ใช่น้อง
บายคิโมบิดเหรอ
นี่นะมึงดูนะละ
2-2ครับ
เอ้ยไอ้ละ
ดูอยู่ปั๊บอาฟ้ามาแล้วเปล่านะ
2-2เลยนะ
นี่
มันมาแล้วพี่หลา
โอชาครับ
นี่คนดูโอเค
มันมา อ่าฮะอ่าปั๊บขอไว
โอ มาพี่
ช่วยพี่ซี
นี่คนดู
โอชาช่วยแล้วเอาดิ
เวท
ช่วยโอชาก่อนตอนนี้โอชา
โอ้
นี่มือที่สามละนี่มือที่สาม
เอ้ยกูจะตาย
อ่า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อุ้ยลุกพอดี
เอ้ยเอ้ย
คนดูฟ้าคนดูฟ้านะ คนดูเวท
หน้าหลังหนังอะไร
พี่ทีบี เราไม่โคตรรู้ใจเลยว่ะ
นี่ เห็นยังละ
สับ
เห็นแล้ว
ไอตัวนี้
มือที่สามผมว่าน่าจะเยอะสุดเลย
ไอโอมา
หางานไม่
มี
อันนี้
พี่
คือเอ้ย เอาใหม่
ว่าไง
เอาพี่คิดตันขอโทษครับ
พี่บิ๊กโจ๊ก
อันนี้คือ TikTok
เขามา
ละ
อะไรนะ
คืนรถ
เออ
คิดถึงพี่คิดตันเด้อ
เออฝากไว้สักคนก่อนก็ได้พี่
เอ้ยพี่คิดตันไหนนี่เอาไอ้เหี้ยผิดคนไอ้สัตว์ กูไม่ผิดคน้ไอ้เหี้ย
โอ ย กูขอย้ายห้องแป๊บนึงนะ
ลำฟรีอ่ะไอตัวมือ ที่สามลำฟรีอ่ะ
Buddy left your channel. You were moved.
อ่ะ
ไหนวะ
มึงดูนะมึงดูนะ
Buddy was moved to your channel.
เออ
เออ
นี่คนดูฟา นี่คนดูเวทมือที่สาม
หวานเสมอ
มือที่สามลำฟรี
ตัวนี้ จะแฝงตัว เป็นเอ้ย แฝงตัวเป็นนี่เอ้ยมันหมุนไงวะ แฝงตัว
โอ้โอ้ทับวาดดิวาดเถอะวาดเถอะ
นี่อันนี้แฝงตัวมาเป็นนี่
คน แฝงตัวเป็นคนดูฟา
แฝงตัวนะแฝงตัว แล้วก็แฝงตัวมานี่
อ๋อมีหลายประเภทมีหลายประเภท
แล้วก็
แล้วก็ไปเจอกันตรงนี้
มาเจอกันตรงนี้
ไม่จากคนดูดิจากคนดูดิจากคนดูไปเจอกันตรงนี้
ปั๊บ
เอ้ยเดี๋ยวมาผมไปเป่าเค้กครับ
เฮ้ย
ย้อนหลังย้อนหลัง
นี่แล้วก็มานี่ละอย่างนี้ถูกป่ะ
เออเพราะว่าจะไปเป็นคนดูฟ้าละยังไม่เป็นมือที่สาม แล้วก็มาเจอกันตรงนี้ นั่นแหละ
พอยต์ แป๊บนึงนะ พอยต์ของมือที่สามคืออะไร
ให้มันทะเลาะกันเอง
หนึ่งนะแฝงตัว ไปเป็นกลุ่มคนดู ไอฟาหรือเวท สอง
ฉันจะดูแลเธอ
สร้างเรื่อง นะ
เธอคือที่หนึ่งในใจ
โอ้ฟังไหมเนี่ย
ฟังอยู่ครับ
หนีไอเจมาเจอมึงอีก สองคือ สร้างเรื่องให้ติ่งแม่งทะเลาะกันเอง อ่ะ นี่คือ point แล้วมึงว่าตอนนี้มันทำสำเร็จไหม อ่ะตอนนี้มันทำสำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จก็อะไรอ่ะ
ฮะ
สำเร็จก็อะไรอ่ะ
สำเร็จก็อะไรอะก็ลำ
success เนี่ย
ซักซีด
หวานเจี๊ยบดิตอนเนี้ย ส่วนไอ้สองคนนี้ นะ เออแดกคนดูฟ้าเออแดกคิดว่าติ่งเวทมาลำ
งัดสวน
มาตัดมาที่คนดูเวทเป็นไงครับ
เออได้เหมือนกัน ของ TikTok อะไรอย่างงี้มันน่าจะสมัครยากนะ
อ่ะ เป็นไง สุดท้ายใครขำฟรี
สีแดงสีแดงคนดูมือที่สาม ขำฟรีอ่ะนี่ขำฟรีเหรอ <laughs>
นี่ เนี่ย สมการเวทฟาตอนนี้นะ นี่คือสมการเวทกับฟา อ่ะ ทีนี้คนดูฟารู้แล้วนะครับ คนดูฟารู้แล้วนะครับ แป๊บนึงนะ กูขอเขียนก่อน ทีนี้คนดูฟารู้แล้ว แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ ไอสัตว์ชัดแล้ว พี่บ๊อบมาพูดแบบนี้เข้าใจเห็นภาพเลย เลิกสนใจครับ เลิกสนใจซะ เพราะสุดท้ายแล้วมือที่สามหวานเจี๊ยบเสมอ อันนี้ต้องตัดลง
ถูก
TikTok นะ อันนี้คือสมการนะ
ถูก
นี่คือสมการที่แบบแท้จริง
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทำให้เข้าใจที่แท้จริง
ใช่ อันเนี้ย
คือดูอันนี้คือรู้เลย
หวังว่า ใช่ สมการนี้นะรับเปิดเต็มจอให้คนดูแคปไปลงเลย
คนดูทางนี้หยุดแล้วคนดูทางนั้นหยุดได้ยัง
คนดูทางนี้หยุดแล้วคนดูทางนั้นหยุดได้ยังผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคนดูทาง
ไม่ครับ เราจะไปว่าเขาหยุดได้ยังไม่ได้ครับ เพราะมันยังมีตัวเนียนอยู่ไง อ่ะ ตัวเนียนคืออะไร ไอ้ละ มึงเอาคลิปที่มึงโดนมาดิ ที่ไหนวะคอมเมนต์นั่นอ่ะเปิดเลยใน
ข้าวขอโทรศัพท์ด้วยเพื่อน
TikTok อ่ะ
มันไม่รู้ TikTok ช่องไหนอะ
มาพี่มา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 
มึงดูจากในคลิปดิ
มามา
เดี๋ยวขอลิงก์ก่อน
เรียวโนเลียเนี่ย ชื่อช่องเรียวโนเลียเอ็มอะไรไม่รู้เนี่ย ชื่อช่องเอ็มอ่ะ
เธอคือที่หนึ่งหมายสั้น นี่ไง
Please don't fall apart. I can't.
เนี่ยแม่ง
อ่ะ กูถามหน่อยนะ คนดูเราอ่ะจะไปนั่งพิมพ์หมีไหม กูถามตามตรงนะ
มันเอากูแล้วเนี่ย
เนี่ย อ่ะ
กูนั่ง
มึงลองกลับไปดูดิ มึงไปดูโปรไฟล์มันดิ เอามึงอ่านก่อน มึงอ่านคอมเมนต์ก่อนน่ะ อ้างรวยอะไรน่ะ
เออไม่เออจัดเลย
แล้วมึงไปดูช่องมันดิ มันติดตามใครบ้างไอ้เหี้ยนั่นน่ะ กูเล่น TikTok มา
มันปิดไว้มันปิดไว้
กูอยู่กับคนดูมานะกูไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยนี่เลย
เอาจริงนะ เรื่องปัญญาอ่อนจะตรำกันอเล่นโง่คู่ทั้งไอฟาและไอเวทอรองคิระทุกตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิระจ้างโด
มึงดูดิในคลิปมันกดเหี้ยอะไรบ้างอะ repost อะไรบ้างอะลองเช็คดู
ไม่ได้จ้างโดครับผม มันเออเว้ย
มันใครก่อนอะไอ้เหี้ยเนี่ย มึงเคยเห็นมันไหม ไม่มีใครเคยเห็นอะ มันคืออะไรมันคือไอ้นี่ นี่ ไอ้วงแดงนี่ แฝงตัวอยู่เว้ย เลิกเอ๋อได้แล้ว ถ้ามึงยังเอ๋อแดกกันอยู่มึงก็จะเป็นไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย เครื่องมืออะเครื่องมือของมันอะจำไว้
รออะไร
ตามนั้นนะ รู้เรื่องนะ
Buddy joined your channel.
ไอ้บ๊อบ
ครับ
ทำอะไรเพื่อน
กูเพิ่งทำสมการไอ้นี่ไปไอ้เรื่องไอ้ฟากับไอ้เวทอะ
มาวะ
กูทำสมการไปว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง กูอ่านเกมออกหมดแล้ว